โรงเรียนเทศบาลคำตากล้า มุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และมุ่งส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามศักยภาพของผู้เรียน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้พื้นฐานความเป็นไทยมุ่งสู่สากล โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ได้ดำเนินงานตามแผนงานในโรงเรียนดังกิจกรรมต่อไปนี้ รถรับส่งนักเรียนจำนวน 3 คัน ออกรับนักเรียนตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมประจำรถคันละ 1 คน และส่งเด็กกลับบ้านตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป การทำกิจกรรมหน้าเสาธง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก และมีความเป็นผู้นำ ตลอดจนการเพิ่มทักษะทางภาษา และอบรมคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน หลังจากกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนจะบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการทำความสะอาด โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบตามแต่ละระดับ กิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมการออมทรัพย์ของนักเรียน การรับประทานอาหารเที่ยงในโรงอาหาร ซึ่งจะมีวันละ 4 รอบ กิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักช่วยเหลือและดูแลตัวเอง การประชุมผู้ปกครอง การทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้โลกกว้างในสถานที่ต่างๆ การอบรมการใช้แท็บเล็ตให้ผู้ปกครอง กิจกรรมการไหว้ครูเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติจัดในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี กิจกรรมการสอนลูกเสือสำรองระดับชั้นประถมศึกษา การอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนในทุกวันศุกร์ กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ศูนย์บริการ ICT ให้ผู้ปกครองใช้ระหว่างรอรับนักเรียน โครงการบัณฑิตน้อย มอบใบประกาศให้ผู้ผ่านพัฒนาการระดับปฐมวัย